For the championship
แมดเซนม้ามืดเพลย์ออฟคว้าแชมป์ กอล์ฟฮอนด้า
for Nanna KOERSTZ Madsen. And in her ninety-third start, the Dane delivers in Thailand. Nanna Madsen wins for the first time on the L P G A.
โปรจีนดีที่สุดสาวไทยจบที่ แปด รับเงินล้าน โปรเมแชมป์เก่าจบที่ สี่สิบ ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไปดูการแข่งขันกอล์ฟ แอลพี จี เอ ทัวร์รายการ Honda LPGA Thailand สองพันยี่สิบสอง นะครับ ชิงเงินรางวัล หนึ่งล้านหกแสนเหรียญสหรัฐหรือประมาณ ห้าสิบสาม ล้านบาทไทยนะครับแข่งกันที่สยามคันทรีคลับโอคอร์สพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับวันสุดท้ายมีฝนตกลงมาอีกแล้วนะครับทำให้การแข่งขันหยุดชะงักไปด้วย แชมป์ตกเป็นของ NANNA KOERSTZ MADSEN ครับโปรม้ามืดจากเดนมาร์กมืออันดับที่ ห้าสิบห้า ของโลกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับก็เป็นผู้นำเดี่ยวจากรอบที่สามวันสุดท้ายครับออกมาตีครับนำมาตลอดจนถึงหลุมสุดท้ายนะครับ แมดเซนเนี่ยนำหลินซีหยูจากจีนอยู่สองสโตรกแต่ว่าในหลุมสุดท้ายเนี่ยทางด้านของแมดเซนจากเดนมาร์กไปตีออกโบกี้นะครับแต่ว่าหลินซินหยูเนี่ยทำเบอร์ดี้ได้ จบสี่รอบนะครับ สกอร์ทั้งสองคนเนี่ยมาอยู่ที่ ยี่สิบหก อันเดอร์พาร์เท่ากันต้องไปเล่นเพลย์ออฟที่หลุม สิบแปด พาร์ห้าตีกันถึงสองรอบนะครับก่อนที่แมดเซน จะทำอีเกิลได้นะครับได้แชมป์ไปครองคว้าแชมป์พร้อมรับเงินรางวัล สองแสนสี่หมื่น เหรียญสหรัฐหรือประมาณ แปด ล้านบาทไทยครับ ส่วนหลินซีหยูเนี่ยพลาดแชมป์ไปได้แค่รองแชมป์นะครับ แชมป์นี้ครับเป็นแชมป์ แอล พี จี เอ ทัวร์ใบแรกของแมดเซนด้วยนะครับ อันดับสามครับตกเป็นของเซลินปูดิเยครับโปรฝรั่งเศสเชื้อสายไทยนะครับก็ทำได้ ยี่สิบห้า อันเดอร์พาร์ ไปดูผลงานของนักกอล์ฟไทยทั้ง สิบเอ็ด คนกันบ้างนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่มีนักกอล์ฟไทยในแข่งขันเยอะที่สุดแล้วนะครับ ดีที่สุดครับโปรจีนครับ atthaya thitikul รองแชมป์เก่าจบอันดับดีที่สุดครับโดยวันนี้ครับช่วงแรกเนี่ย ช่วง สิบเอ็ด หลุมแรกเนี่ยเธอทำไปถึง แปด อันเดอร์พาร์นะครับก่อนที่จะจบวันที่ เจ็ด อันเดอร์พาร์รวม สี่ วันมี ยี่สิบ อันเดอร์พาร์ครับได้อันดับที่ แปด ร่วมกับนักกอล์ฟอีก สาม คน โปรจีนครับรับเงินรางวัล สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ โปรแพตตี้ครับประพังกรทวัฒนกิจทำเพิ่มอีก เจ็ด อันเดอร์พาร์เท่ากับโปรจีนในรอบสุดท้ายนี้นะครับสกอร์รวมมี สิบแปด อันเดอร์พาร์จบอันดับที่ สิบเก้า ร่วมนะครับโปรเมียปัจจเรียนันฤการสกอร์รวมมี สิบสี่ อันเดอร์พาร์จบอันดับที่ สามสิบ ร่วมโปรจัสมินธิดาภาสุวรรณปุระกับโปรว่านจารวีบุญจันทร์สกอร์รวม สี่ วันมี สิบสาม อันเดอร์พาร์อยู่อันดับที่ สามสิบสาม ร่วมโปรเมริยาจุฑานุการครับแชมป์เก่า ครั้งนี้ครับทำได้ สิบสอง อันเดอร์พาร์ จบอันดับที่ สี่สิบ ร่วมนะครับ โปรโมโมเรียจุฑานุกาลมี สิบเอ็ด อันเดอร์พาร์อยู่อันดับที่ สี่สิบสี่ ร่วม โปรพาวชเนตตีวรรณแสนนะครับ สิบ อันเดอร์พาร์ จบอันดับที่ สี่สิบเจ็ด ร่วมนะครับ โปรแจนวิชานีมีชัยกับรีน่าทาเตมัตสึครับนักกอล์ฟมือสมัครเล่นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น สกอร์มี หนึ่ง อันเดอร์พาร์อยู่อันดับที่ หกสิบเอ็ด ร่วมครับ ส่วนโปรพิมพิมาธรรมรักษ์ สกอร์รวมเกินไป สอง โอเวอร์พาร์นะครับ จบอันดับที่ หกสิบสาม ร่วมนี่ก็เป็นผลงานสาวไทยทั้ง สิบเอ็ด คนนะครับที่แข่งขันในรายการ Honda LPGA Tour Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับ ปีนี้แข่งเป็นปีที่ สิบห้า แล้วนะครับ นี่ก็เป็นบทสรุปของการแข่งขันทั้ง สี่ วันที่ผ่านมาครับ
โอเคครับเอ่อช่วยเล่าความประทับใจตลอดทัวร์นาเมนต์นี้ให้เราฟังหน่อยครับว่าได้ประสบการณ์เป็นยังไงบ้าง
ค่ะจริงๆมาในครั้งนี้มันประทับใจมากกว่าครั้งอื่นๆ คือเป็น lpga Member ด้วยนะคะ ที่มาในครั้งนี้ก็ดีมันก็เอาจริงๆก่อนลงเล่นจริงก็อาจจะมีกังวลนิดหน่อยว่าเราจะทำได้ออกมาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความคิดความเครียดเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอจบสี่วันมันมีอะไรดีๆเข้ามาเยอะจริงว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นกำลังใจเป็นความมั่นใจให้จีนได้ต่อในรายการอื่นๆนะคะ
ภาพรวมผลงานของเราในวันสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะทุกอย่างดีหมดเลยยกเว้นแบบอย่างที่จินบอกอะไม่รู้ว่าวีคนี้จินเป็นอะไรคือมาดีแล้วก็แบบติดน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 ิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ มันคงยังไม่ใช่เวลาของจีน
ครับผม ฝากขอบคุณแฟนกีฬากอล์ฟที่ตามเชียร์เราตลอดสี่วันได้ไหมครับ
ค่ะก็อย่างที่พูดทุกๆครั้งนะคะขอบคุณมากถึงทุกๆกำลังใจทุกๆแรงเชียร์แล้วก็ ถึงฝนตกหยุดไปแฟนๆที่มาบางคนก็ยังอยู่กับเราก็ขอบคุณมากนะคะแล้วก็ทางบ้านด้วยที่ไม่ได้มีบัตรไม่ได้มีโอกาสมาในปีนี้นะคะก็อยากให้เป็นกำลังใจแล้วก็ เชียร์พวกเราทุกคนต่อไปในการแข่งขันนี้แล้วก็แข่งขันต่อๆไปแล้วก็หวังว่าปีหน้าจะได้เจอกันค่ะ
ครับอยากขอบคุณ ฮอนด้า ยังไงบ้างครับที่ทำให้เราได้ร่วมทัวร์นาเมนต์ระดับโลกแบบนี้ครับ
จริงๆต้องขอบขอบคุณ Honda มากๆนะคะที่จัดแมตช์ ที่ใหญ่ที่สุดเป็นแมตช์หญิงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศขึ้นมาให้พวกเราได้มาประลองฝีมือแล้วก็ให้ inspire เด็กๆด้วยได้พอเด็กๆได้เข้ามาดูก็ inspire เด็กๆไปด้วยแล้วก็ขอบคุณมากที่สร้างโอกาสให้นักกอล์ฟไทยทุกคนได้มาอีกเลเวลหนึ่งค่ะ
ครับ
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ